จากปัญหาของบุคลากรทางการแพทย์ที่มีข้อจำกัดหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นจำนวนประชาชนที่จำเป็นต้องตรวจหาเชื้อจึงมีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่นับว่าได้ส่งผลต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์เป็นอย่างมากจึงเกิดเป็นโจทย์สำคัญของความร่วมมือระหว่างบุคลากรทางการแพทย์และทีมวิจัยที่ต้องพัฒนานวัตกรรมสำหรับแก้ปัญหาและตอบโจทย์การทำงานภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินกลายเป็นนวัตกรรมตู้ความดันบวกสำหรับคัดกรองผู้เข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันได้สร้างความปลอดภัยให้แก่แพทย์และผู้เข้ารับการตรวจซึ่งนอกจากความปลอดภัยแล้วยังถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกรวมถึงสามารถคัดกรองผู้เสี่ยงติดเชื้อได้เป็นจำนวนมากต่อวัน
โรงพยาบาลก็จะมีแต่หมอบุคลากรทางแพทย์ที่ไม่มีความรู้ในการสร้างนวัตกรรมนะคะแต่ว่าโจทย์ สิ่งที่เป็นปัญหาต่างๆมันมีมากมายตอนนั้นก็คือเรามีปัญหาว่าปกติ สถานที่เราใช้ตรวจเนี่ยตรวจได้แค่สี่คนต่อชั่วโมงเพราะเป็นห้องความดันลบทุกครั้งที่ตรวจหนึ่งคนเนี่ยต้องเอาคนมาทำความสะอาดใช้แสง ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อซึ่งในสถานการณ์ที่คนติดเป็นพันๆคนต่อวันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่สามารถตรวจได้ทุกคนโจทย์ก็คือทำยังไงให้ตรวจได้จำนวนมากอย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยกับทั้งผู้ตรวจแล้วก็ผู้ป่วยด้วย
ตอนที่เราได้รับโจทย์จากทางโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย นะครับทางทางแลบวิจัยของผมเองเนี่ยผมเรียกให้นิสิตเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงประมาณเดือนมีนานะครับแล้วก็เรายังไม่รู้จักโรคโควิดดีเลยตอนนั้น นะครับเมืองไทยนี่โอ้เคสยังยังไม่เยอะฮะเราเราแทบไม่รู้จักเลยเพราะเป็นโรคอุบัติใหม่เรียกนิสิตมาคุยกันทุกวัน เราตั้งเป็นคล้ายๆ war room ขึ้นมาเลยทุกเช้าเนี่ยเราต้องประชุมฮะนะครับประชุมเพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆหลังจากที่เราได้รับโจทย์จากทางศิริราชแล้วเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกับท่านอาจารย์สุวิมลนิยมในธรรมอยู่ตลอดนะครับว่าเราจะ ออกแบบนวัตกรรมตู้ความดันบวกเนี่ยขึ้นมายังไงพอเราได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยทำการเริ่มออกแบบตัวตู้ความดันบวกขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ดี
หลักการทำงานและการออกแบบแพทย์ผู้ตรวจจะอยู่ภายในตู้ผู้ป่วยจะอยู่ภายนอกซึ่งแพทย์จะเข้าออกประตูผ่านประตูกระจกภายในตู้จะประกอบไปด้วยหลอดไฟระบบความดันระบบการกรองอากาศที่มีการกรองอนุภาคหยาบและมี HEPA filter สำหรับกรองอนุภาคขนาดเล็กรวมไปถึงไวรัสมีเครื่องปรับอากาศ pressure gauge ไมโครโฟนและลำโพงรวมไปถึงถังขยะและถุงมือซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเน้นไม่ให้เกิดการสัมผัสเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อ
เราทำตู้ขึ้นมาเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอยู่อยู่ข้างในตู้เป็นหลัก เราอัดให้เกิดความดันภายในเราอัดอากาศเข้าไปฮะเรา concept คือเราใช้ อุปกรณ์การกรองนะครับตัวกรองเนี่ยเราใช้กรองที่ ดีเป็นอันดับต้นๆของของโลกเลยเวลาอัดอากาศเข้ามาเนี่ยอากาศที่ผ่านเข้ามาเนี่ยก็จะสะอาดแล้วฮะเนื่องจากตัวกรองเนี่ยสามารถกรองได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เราติด pressure gauge ไว้แล้วเรามอนิเตอร์ตลอดว่าตัว pressure gauge ตัวข้างในเนี่ยมันมีความดันบวกอยู่ตลอดเวลาแอร์ฮะนะครับเราติดแอร์เนื่องจากเราเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ที่ช่วยนะครับผู้ใช้งานให้สามารถใช้งานได้นานขึ้นนำเข้า ตัว intercom intercom ตัวนี้ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นอินเตอร์คอมพิเศษฮะนะครับโดยที่มีการสื่อสารจากภายในกับภายนอกตู้ได้โดยที่ไม่ต้องมีการสัมผัสแล้วเราก็จะมีถังขยะฮะเราก็เป็นกิมมิคนิดนึงนะครับก็เอาถังขยะมานะครับวางไว้เป็นถังขยะแบบไม่มีการสัมผัสนะครับลดการติดเชื้ออีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวถุงมือฮะนะครับเป็นถุงมือยางแล้วก็เป็นถุงมือเกรดทางด้านการแพทย์นะครับก็ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยแต่ที่เราเลือกเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้จักเชื้อดีแล้วเราก็ต้องเลือกของที่ดี ที่สุดก่อน นะครับเท่าที่เราหาได้นะตอนนั้นนะครับเป็นเหตุให้ดีไซน์นี้ก็เลยยังถูกใช้มาอยู่ถึงปัจจุบัน
สำหรับนวัตกรรมดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากงบประมาณเงินรายได้คณะในการพัฒนาออกแบบตู้ความดันบวก รวมถึงได้รับการสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่ง จากสมาคมนิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลและภาคเอกชน ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวทีมวิจัยได้มีการส่งมอบไปยังหน่วยงานและโรงพยาบาลต่างๆให้ได้ใช้งาน อาทิโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลพระปกเกล้า โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าและโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์จำนวนรวม ยี่สิบห้า ตู้ เพื่อร่วมสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ให้มีความสะดวกปลอดภัย เพื่อพร้อมในการคัดกรองผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ